สวัสดีครับท่านผู้ชม เวฟ 125i ปลาวาฬนะครับ หรือเปลือกดีแล้วก็มาเจอแล้วก็จะเก็บเป็นข้อมูลไว้เลยนะครับว่า พัชเชอร์คอยของเวฟ 125i ปลาวาฬกี่โอห์มนะครับ ก็จะมีปลั๊กนี้นะครับที่ออกมาจากฟินคอยของเวฟ 125i ก็จะเป็น สีน้ำเงินคาดเหลือง กับสีเหลืองคาด สีขาวคาดเหลืองนะครับคู่นี้นะครับคู่นี้ สีเหลืองสีขาวคาดเหลืองกับน้ำเงินคาดเหลืองนะครับเป็น พัชเชอร์คอยสีขาวนี้ก็ไปชาร์จ วิ่งไปที่แผ่นชาร์จนะครับ แล้วเส้นนี้ก็เส้นกาวครับสีเขียวเส้นกาวสีขาว ไปที่แผ่นชาร์จไปชาร์จแบตแล้วก็ไปเลี้ยงไฟหน้าด้วยนะเนี่ยไป ไฟหน้า ไฟหรี่ไม้นะครับเนี่ย ไฟแสงคอยแสงเดี๋ยวจะไปแยกที่แผ่นชาร์จนะครับเขาขึ้นเส้นเดียวแล้ว เป็นรุ่นใหม่ๆตั้งแต่เวฟ125มานี่ขึ้นเส้นเดียวแล้วไปแยกที่ แผ่นชาร์จนะครับเดี๋ยวลองมาเก็บข้อมูลว่า รถที่ใช้งานได้เป็นปกติเนี่ย ค่าโอห์มของพัชเชอร์คอยเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ ลองมาวัดดูนะครับ ก็ปรับไปที่ 2,000 โอห์ม จะวัดไปที่เส้นสาย สีขาวคาดเหลือง กับ สีน้ำเงินคาดเหลืองนะครับ ครับ บันทึกไว้นะครับเผื่อใคร มีปัญหาเกี่ยวกับ พัชเชอร์คอยก็มาเปิดในคลิปดูได้นะครับว่ารถที่ใช้งานได้เป็นปกติเนี่ย ที่จ่ายไฟได้นะ ตัวทิปจุดระเบิดเนี่ยพัชเชอร์คอยก็126โอห์มนะครับ ครับที่126โอห์ม ประมาณนี้นะครับ สองเส้นนี้นะวัดจาก นี่นะครับสองเส้นนี้นะครับ คู่ล่างนะครับคู่ล่างมันจะตรงกันข้ามอยู่ครับ นี่นะครับ คู่นี้ ครับต่อไปเราก็จะมาวัด ขดลวดชาร์จนะครับเนี่ยเส้นสีขาวนะครับที่ว่า ติดเครื่องยนต์เดินเบาเนี่ยมันจะออกมาไฟจะออกมาจากฟินคอยเนี่ยกี่โวลต์นะครับ ออกมาจากฟินคอยก็ต้องปรับเป็นกระแสสลับนะครับ จะวัดเส้นสีขาวนะเพราะว่า ถ้าเสียบปลั๊กแล้วติดเครื่องยนต์แบบนี้ก็ไม่ได้โวลต์ลอยนะโวลต์ใช้งานนะครับ ก็ปรับมิเตอร์ไปที่กระแสสลับนะครับ ปรับมิเตอร์ไปที่กระแสสลับ วัดเส้น สีขาวนะครับ เสียบเข้าไปที่เส้นสีขาวเส้น ขดลวดชาร์จนะครับ ไฟมาที่ 16-17 โวลต์นะครับในขณะที่ ว่าโหลดมีโหลดอยู่นะโหลดก็คือชาร์จแบตนะครับตอนนี้เขาชาร์จแบตอยู่แล้วก็ปั่น ชาร์จแบตแล้วก็ใช้ติดเครื่องยนต์อยู่นะครับ แต่ถ้าโวลต์ลอยจริงๆเราต้องแกะสายออกมานะแกะสายออกมาวัดกันตรงๆเลยว่ามันเท่าไหร่ ได้ประมาณนี้นะครับ นี้ชาร์จแบตได้สบายนะครับชาร์จแบตได้สบาย เพราะว่ารถคันนี้ก็ใช้สตาร์ทมืออยู่ ก็ไม่มีที่ว่าแบตหมดไปนะว่าชาร์จไม่พอ ระดับนี้ยัง ใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ นี่ในขณะที่โวลต์ไม่ลอย เดี๋ยวลองไปวัดแบตเตอรี่กันนะครับว่าชาร์จเท่าไหร่ วัดแบตเตอรี่ก็ปรับไปที่ DC แล้วนะครับเพราะว่าผ่าน ตัวนี้มาแล้วนะผ่านแผ่นชาร์จมาแล้วนะครับ ผ่านแผ่นชาร์จมาก็จะมาเป็นไฟกระแส ตรงแล้วนะครับ เห็นได้ว่าคันนี้ ชาร์จ ได้13 โวลต์กว่าไม่ถึง14โวลต์นะครับ ครับซึ่งแบตเตอรี่ดับเครื่องยนต์แล้วก็อยู่ที่12โวลต์นะครับ ดูแล้วชาร์จไม่ถึง14โวลต์นะวัด ถ้าคันอื่นบางคันก็ได้14โวลต์กว่านะครับ กลับมาดูไฟหน้าว่า ก็ไม่มีช็อตนะครับก็ไฟก็แจ่มดีนะเป็นปกตินะครับ สมมุติไม่มีแบตนะตอนนี้ถอดขั้วแบตออกแล้วนะครับ ซึ่งไฟก็ชาร์จเป็นปกตินะเร่งเครื่องได้ เร่งเครื่องขึ้น ปรับไปที่กระแสตรง DC นะครับ ตอนนี้ไม่มีแบตนะครับเราจะมาดูว่าไฟชาร์จเท่าไหร่ ไม่มีแบตไฟก็ชาร์จปกตินะครับ ไม่มีแบตไฟก็ชาร์จอยู่ที่7โวลต์ กว่าๆนะครับ ครับมาดูแผ่นชาร์จนะครับ เข้า มาจากฟินคอยเส้นสีขาวแล้วก็ออกไปไฟหน้าคู่นี้นะครับเข้านี้ แล้วออกไปชาร์จแบต2เส้นนะออกไปชาร์จแบต ออกคู่ไปเลยนะครับคู่ไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงกล่องเลี้ยงหัวฉีด เข้าสวิตช์กุญแจตรงเลย1เส้นแล้วนี่ก็ไปชาร์จแบต สีขาว ไฟชาร์จสีเหลือง นี่ไปไฟหน้าสี เขียวกาวสีแดงคาดเหลือง2สีแดงคาดเหลือง1เส้น ก็จะมาโผล่นี่นะกลับ มานี่1เส้นแล้วก็ไปชาร์จแบต1เส้นนะครับ ออกไป2เส้นนะไปชาร์จไปชาร์จแบต1เส้นแล้วก็วิ่งไปชาร์จเข้าสวิตช์กุญแจตรงเลยฟิวส์ขาดก็ติดเครื่องยนต์ได้นะครับ รุ่นใหม่ๆจะทำแบบนั้น ครับเดี๋ยวจะลองปลดเส้นนี้นะครับที่จ่ายไปไฟหน้าเนี่ยจะให้มันชาร์จอย่างเดียวนะว่าเดี๋ยวจะวัดใหม่ว่ามันจะออกมา ชาร์จแบตกี่โวลต์ ถ้าเส้นนี้เส้นไฟแสงเนี่ยถ้าเกิดมีอาการช็อตลงกาวได้อะไรได้ ครับมันก็จะ drop นะครับเพราะว่ามันใช้ขดเดียวกัน จะลองดูนะครับเดี๋ยวมาวัดไฟชาร์จอีกทีตัดไฟแสงออกไปก่อน เท่าเดิมนะครับเท่าเดิมไม่ได้มีผลไม่ได้ช็อตอะไร คันนี้วัดได้เท่านี้นะครับ วัดในขณะที่ เส้นสีขาวที่มาจากปลั๊กโน้นนะครับมาโผล่ที่ก่อนจะเข้าแผ่นชาร์จนะครับ เป็นไฟกระแสสลับ อันนี้ก็มีโหลดอยู่นะโหลดชาร์จแบต คันนี้ได้ เบาเครื่องก็ได้16 17 20กว่าโวลต์นะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบว่าถ้าคันอื่นเข้ามาอีกก็มีโอกาสก็จะวัดดูนะครับลองเปรียบเทียบกันดู ว่ามันจะได้เท่าไหร่ ครับเป็นระบบชาร์จนะครับ เส้นสีขาวที่มาจากขดลวด ขอบพระคุณนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า